สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ROCKETPENCIL นะครับกับผมฟ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราต้องขอพูดว่าคอนเทนต์ ที่ผมเพิ่งทำไปลงช่องคลิปล่าสุดเนี่ยได้รับกระแสตอบรับเยอะมากนะครับผมโดยขอพูดเลยนะครับว่าช่องเราเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยมีอยู่ประมาณ 70-80 คน นะครับผมแต่คลิปที่ปล่อยออกไปครั้งก่อนนะครับ มีคนดูปาไปล่าสุดนะครับคือวันที่ 30 นะดูไป 500 กว่าคน คุณพระมาจากไหนกันครับเนี่ยแถมมีคนถูกใจคอนเทนต์นั้นไป 12 คน ซึ่งเฮ้ยผมตกใจมากนะครับว่าคอนเทนต์แนวนี้มีคนดูเยอะแถมมีคนชอบด้วยนะครับผมทำให้ผมรู้สึก เอ้ยมีคนชอบงานอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อเป็นคำขอบคุณหรือว่าคำแทนการขอบคุณนะครับผมเลยจัดคลิปที่ 2 มานะครับ อ๋อใช่เกือบลืมบอกไปตอนนี้นะครับทุกคนกำลังอยู่ในช่อง ROCKETPENCIL กับช่วงของผมเองนะครับผมช่วง 3M ครับ Mix Make Monster ครับกับผมฟางใช่ครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เราจะทำการสุ่มตัวละครนะครับเพื่อที่จะมาสร้างเป็นมอนสเตอร์หรือสัตว์ประหลาดของเรานะครับโดยคลิปก่อนนะครับคลิปแรกนั่นคือการใช้เว็บสุ่มสิ่งมีชีวิตบวกกับสิ่งของและทำให้เป็นมอนสเตอร์ขึ้นมาขอบคุณนะครับท่านสมาชิกที่เข้ามาดูแล้วก็ท่านสมาชิกที่กดถูกใจนะครับ เลยจะทำคลิปนี้เป็นการขอบคุณโดยจะเพิ่มความท้าทายขึ้นมาอีกนะครับโดยครั้งนี้เราจะใช้การสุ่ม แบบใหม่ ครั้งก่อนสุ่มสัตว์บวกสิ่งของใช่ไหม ครั้งนี้บวกไปเลยครับเป็นการสุ่มชื่อของมอนสเตอร์ครับ โดยเราจะใช้เว็บ Random List Generator นะครับโดยอยู่ในหมวดของ category สัตว์ประหลาดหรือมอนสเตอร์นั่นเอง โดยคราวนี้เพื่อเพิ่มความยากเราจะเพิ่มโดยใช้ชื่อของมอนสเตอร์เนี่ย4ชื่อเนี่ยกดสุ่มได้อะไรขึ้นมาเราจะเอา4ตัวเนี่ยมารวมกัน และ create สร้างให้เป็นมอนสเตอร์ของเราขึ้นมานะครับโดยนะครับเว็บนี้ถ้าเกิดผมกดปุ่มสีส้มนะครับมันก็จะสุ่มชื่อขึ้นมาอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะสุ่มชื่อออกมาเนี่ยครับอย่างอันแรกนะครับเป็น Giant Fire Beetle ก็คืออะไรอะ Fire Beetle เต่าทองเหรอ เต่าทองยักษ์เหรอ แล้วก็ Owlbear นกฮูกหมี Giant Toad คางคกยักษ์ Blood Hog คืออะไรเนี่ย เห็นไหมครับ คือความพิเศษของเว็บนี้คือมันจะสุ่มตัวหาเหวอะไรมาให้เราก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้วาดอะไรนะครับผมจะสุ่มจริงจังครั้งนี้ครับ ให้คนดูเป็นกำลังใจให้หน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรละ ก็ กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือว่าถ้าคุณอยากจะลองวาด อยากจะลอง มีส่วนร่วมนะครับกับคลิปนี้ตอนนี้นะครับ ทาง ROCKETPENCIL ของเรามีแฟนเพจอยู่ที่ Facebook เดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้ description นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ โดยทุกคนสามารถแปะผลงานไว้ในคอมเมนต์ของช่องเราได้นะครับ ใครที่วาดหรืออยาก generate อะไรมาวาดลองทำเลยครับ คอนเทนต์มีให้ดู มีให้ทำ ผมเป็นคนดูแลเองนะครับ ใครที่อยากร่วมสนุกสามารถมาเล่นกันได้ เอ้า มาเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา โอเค ผมอยู่คนเดียวครับ เพราะว่าสองคนนั้นเขายังไม่มาทำคลิปด้วยเลย มาดูกันนะครับ ตัวต่อไป ครั้งนี้ได้ว่าจริงๆแล้วกด generate สีส้ม 1 2 3 ตัวอะไรครับฮึบ What What อ้าว เดี๋ยวนะตัวแรกคือ weight เหรอ Phase Spider bugbear Giant Spider อ่ะ ตอนนี้ผมเข้าใจดีเลยคือ Giant Spider คือแมงมุมยักษ์ bugbear คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่า weight คือตัวอะไรนะ ไว้เหรอ เดี๋ยวขอกดค้นหาดูก่อนนะครับ มันคือตัวอะไร What What มันมาจาก DND คล้ายไล่กับแวมไพร์นี่ปะ เชี่ย เฮ้ย ดูเท่ดีนะ ดูเท่ดีนะ เอาตัวต่อไปครับ Phase Spider คืออะไรครับ Phase Spider Phase Spider คืออะไรอ่ะ ฮะ แมงมุมน้ำแข็งเหรอ จาก DND อีกแล้ว เอาอะไรแม่กูเนี่ย เชี่ย เป็นแมงมุมยักษ์ใช่ไหม แล้วตัวต่อไปอ่ะ bugbear แมลงหมีเหรอ ตัวอะไรอ่ะ ฮะ เชี่ยอะไรครับเนี่ย bugbear คือกอบลินขนดกเหรอ โหอันนี้เดาเอาทั้งนั้นเลยนะ สิ่งเดียวที่กูรู้ตอนนี้คือ Giant Spider ให้ตายเถอะคุณพระคุณเจ้า นี่ มันสนุกแน่เลย นี่กูเพิ่มความลำบากให้ตัวเองปะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านสมาชิกทุกท่านแล้ว ผมจะรังสรรค์ 4 ชื่อนี้ออกมาเป็น character ยังไงนะครับ คอยดูกันได้เลยนะครับผม
2,000 years later.
ก็คือนะครับหลังจากที่ได้ สุ่มชื่อของตัวละครไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องโอ้โหให้ตายเถอะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นตัวละครจาก Dungeon and Dragon ซึ่งผมก็ไม่รู้จักว่ามันเป็นตัวยังไง ผมก็เลยต้องมาหาข้อมูลก่อนที่เราจะเริ่มวาดอะไรนะครับ ก็คือเราต้องเตรียมข้อมูล เราต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไร โดยตัวแรกที่ผมงงมาเลยก็คือมันชื่อว่าตัว Wight นะครับจาก DND นะ ส่วนใหญ่นี่ดูจากลักษณะภายนอกนี่เหมือนกับพวก Undead นะครับ เป็นเหมือน Undead คล้ายๆกับ White Walker ใน Game of Thrones ผมเลยก็ต้องหารูปที่ไปเป็น reference ผมก็เลยเอารูปจากเจ้า Wight เนี่ยไปตัวหนึ่งไปเป็น reference นะครับ และจากนั้นผมก็ต้องมาหาอีก bugbear คืออะไร ผมก็ต้อง search อีกครับ bugbear คืออะไร DND มันคล้ายๆกับพวก orc หรือว่าพวก ที่มันจะเป็นเหมือน troll เหรอ เหมือน orc ขนดกแล้วกัน ใช่ ผมก็เลยต้องหารูปไปเป็น reference เหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่ภาพจำของ bugbear เนี่ยก็คือเป็นเหมือน orc ขนยาวตัวใหญ่ ถืออาวุธหนักๆ ผมก็หารูปไปเลย คราวนี้สิ่งที่ตกใจมากก็คือ Fade ครับ มันชื่อว่า Fade Spider ซึ่งเป็น monster ใน DND อีกแล้ว นี่แหละคือตัว Fade Spider นะครับ ขออภัยสำหรับคนที่กลัวแมงมุมนะครับ ก็ Fade Spider เนี่ย คือมันเป็น มอนสเตอร์ ที่ถ้าเกิดเราไม่แยกจากสีเนี่ย เราจะมองมันเป็นแค่แมงมุมยักษ์ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำให้ผม <laughs> มานั่งกุมหัว แสดงว่าคลิปนี้ผมต้องลงสี เพื่อที่จะให้พวกคุณได้เห็นภาพนะครับ แล้วหลังจากที่เราได้องค์ประกอบของทุกอย่างแล้ว ผมก็ต้องมานั่งนึกว่า เอ๊ะ ของเราเนี่ยจะต้องรังสรรค์ตัวละคร 4 ตัวนี้ ซึ่งโชคดีที่เราสุ่มได้แมงมุม 2 อย่างก็เลยได้วาดแมงมุมไปอย่างหนึ่ง แต่ก็อย่างที่ว่าไปครับ เจ้าตัวของ bugbear กับตัว Wight เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ผมเลยทำการคิดแบบนี้ เรามีแมงมุมใช่ไหมเราก็เอาแมงมุมเนี่ยมาผสมกับเจ้า bugbear แล้วก็ใส่ความเป็น undead ใส่ความเป็น zombie ลงไป จากเจ้าตัว Wight ก็ได้เป็นเจ้าสิ่งนี้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหมือนกับคนแต่มีสี่แขนเหมือนแมงมุม หน้าตาของเขาเนี่ยจะผสมระหว่างแมงมุม undead แล้วก็ใช้ความ fur หรือว่าความขนดกของเจ้า bugbear แล้วก็ให้มันถืออาวุธหลากหลาย ใส่ชุดเกราะแบบ Wight แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเอา Fade Spider ใส่ยังไงก็เลยให้มันขี่ ก็กลายเป็นเหมือนเฮ้ยมันก็ดูดีนะ คล้ายๆกับ White Walker ใน Game of Thrones ที่ขี่แมงมุม แต่มีความหลากหลายกว่า และนั่นก็ทำให้เกิด character ตัวนี้ขึ้นมาครับ
Parked up outside In the old school. The new me back with the OU.
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รับชมคลิปไป นะฮะนั่นก็คือรู้ไหมครับว่าคลิปนี้ใช้เวลาในการทำถึง 2 วันนะครับ คิดไปแล้วนะครับ 1 วันครึ่งนะฮะทำงานจริงแค่ 30 นาที และเป็นคลิปแรกที่ลงสีด้วย โอ้โห และดูการลงสีลงได้แค่นี้จริงๆครับท่านสมาชิกนะครับผมถ้าเกิดคนไหนนะครับ อยากให้เราทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจ Facebook ROCKETPENCIL สามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมวาดรูป หรือใครอยากจะไปโชว์ผลงาน สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้ที่ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับการโชว์ผลงานนะครับ และก็ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุกยอดไลค์นะครับ ที่ทำให้ผมมีกำลังใจ ในการทำคลิปแนวนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับคลิปต่อไปจะเป็นยังไง และบางทีเพื่อนๆเหล่านั้นอาจจะกลับมาทำคอนเทนต์กับเรา ผมยังรอเขาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นผมจะ รอเขาต่อไป แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school. The new me back with the OU.